สวัสดีคนดูทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำให้การ์ดจอวิ่ง100นะครับ ดูนะครับ ดูการ์ดจอข้างบนผมเห็นปะวิ่ง100%นะครับ โอเควันนี้ผมจะมาสอนนะครับ ขั้นแรกทุกคนตั้งค่าครับ มาตั้งค่าครับ ตอนนี้ครับผมตั้งค่าตามนี้นะ ดูเลย อันนี้เป็น very high นะครับสำหรับให้การ์ดจอวิ่ง100นะครับ ก็คืออย่าให้มันขึ้นแดงนะครับ ให้มันสุดๆนะครับ แต่อย่าขึ้นแดงนะ ปรับแค่ very high อันเดียวครับ ทุกอย่าง normal ก็ได้ ถ้า anti ไม่มี anti fire นะครับ ปรับเป็น normal ก็ได้ทั้งหมดนะ ตามนี้นะครับ วิ่ง100แล้วก็ advanced graphic ของผมเป็น full screen exclusive นะครับ ถ้าใช้ ReShade อยู่ก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะมันจะ crash บ่อย ก็ปรับเฮิร์ตให้เต็มเลยครับ เฮิร์ตเต็มเลย แค่นี้ครับ ตรงนี้ off off หมดเลยครับ น่าจะมีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไร มีแต่ตั้งค่านะครับ ตามนี้ โอเค ตั้งค่าในเกมเสร็จแล้วก็มาดูนอกเกมได้เลยครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากร้านของผมด้วยนะครับ Away Shop อยู่ข้างล่างคลิปเลยนะครับ ลิงก์ Discord อยู่ข้างล่างคลิปนะครับ โอเค ก็ขั้นแรกมาตรงห้องนี้นะครับกดรับยศ มากดรับยศครับ แล้วมันก็จะเห็นห้องพวกนี้นะครับ โอเค มีของแจกฟรีมากมายนะครับ ตามนี้เลื่อนไปดูได้นะครับ โอเค ก็มีของ CMD 99 159 189 แล้วก็9 299 399น่าจะมีแค่นี้นะครับ ผมไม่มีอนาคตที่จะอัปเดตนะครับ ผมจะอัปเดตแค่ตัวที่มีอยู่นะครับ อัปเดตให้มันดีขึ้นไปนะครับ เห็นผลมากขึ้นนะครับ ผมไม่ได้บังคับให้ทุกคนมาซื้อนะ มาปรึกษาได้ฟรีนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ กด ticket มาปรึกษาได้เลยทั้งอันนี้แล้วก็อันนี้นะครับ ก็มีรีวิวเยอะครับ ให้ทุกคนมากดดูได้ครับรีวิวเต็มเลย ก็มีของแจกฟรีผมจะทำมาเรื่อยๆนะครับ ฝากด้วยนะครับ กดเข้ามาสอบถามได้ฟรีครับ ไปดูคลิปกันเลยครับ โอเคนะครับ นอกเกมให้ทุกคนพิมพ์ค้นหาเลยครับ พิมพ์ว่า game mode นะครับ game mode setting ตามนี้นะ เห็นไหม Windows 10 ไม่แนะนำให้เปิดนะครับ แต่จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ทุกคนเลย Windows 10 Windows 11 แต่ Windows 11 แนะนำให้เปิดนะครับ ปิดไม่ได้เลย Windows 11 Windows 10 ก็ลอง test ดูครับว่าไหนมันขึ้นเยอะกว่ากัน FPS นะครับว่า FPS อันไหนมันจะขึ้นเยอะกว่ากัน แล้วก็มาตรง Capture ครับ ปิดไปแล้วครับอันนี้ปิดไปเลย อันนี้ไม่จำเป็นนะทำงานพื้นหลังกิน FPS เยอะมาก ไอ้ตรงนี้ปิดไปเลย ทั้งสองตัว แล้วก็มาตรง game mode เหมือนเดิมแล้วก็มา Graphic Setting นะ ให้เปิดตรงนี้ on ครับ พอเปิด on เสร็จรีคอมหนึ่งทีครับ แล้วก็มาตรงเบาครับ เห็นไหมให้ทุกคนกดคลิกขวาที่FiveM ครับ Open File Location กดตรงนี้ครับหนึ่งที คัดลอกให้หมดนะ แล้วกด Copy ครับ กดออก แล้วก็มากดวางตรงนี้ ตามนี้แล้วกดตรงนี้ กดตรง Option ครับ มี Power Saving High Performance ก็ติ๊กเลยครับ กด Save ครับ แค่นี้นะครับ ถ้าทุกคนอยากให้ชัวร์ๆจริงๆ ก็ทุกคนกดเข้าเกมใช่ไหมครับ เข้าไปในเกมแล้วกดตรง Task Manager ครับ ตามนี้ แล้วก็มาตรง Detail ครับ เลื่อนมาหา FiveM ครับ อันนี้ก็คือเราเข้าไปแล้วใช่ไหม แล้วก็อันนี้เรายังไม่เอาเข้าใช่ไหมพวกที่เหลือ ก็คือกดที่ขวาครับกด Open File Location ตามนี้มันจะเห็นตามนี้ใช่ไหม ให้ทุกคนกดหนึ่งทีครับตรงนี้ที่โล่งๆตรงนี้นะ กดหนึ่งทีแล้วกด Copy มาครับ กดออกได้เลย แล้วก็มากดตรง Browse ใหม่ครับ อีกรอบ ให้ทุกคนทำเหมือนเดิมครับ กดตรงนี้คลิกซ้ายนะครับ กดวางนะครับ แล้วกด Enter ตามนี้นะครับมันจะเห็นเลย ที่เหลือกดไปครับ อันแรก กดเหมือนกันครับ High Performance ทำให้หมดทุกอันนะครับผมจะทำให้ดูก็วางใหม่ครับ ไปเรื่อยๆนะครับทำเรื่อยๆจนกว่ามันจะครบนะครับ ตอนนี้ ดูตามคลิปที่ผมทำตอนนี้อยู่เลยครับทำตามผมได้เลย ตามนี้ กดให้หมดนะครับ High Performance ตามนี้นะ โอเค ถ้าครบทุกอันนะครับ มันจะมี 5-6 อันประมาณนี้นะครับ ถ้าทำเสร็จก็คือกดออกได้เลยครับ แล้วก็มาตรง NVIDIA นะครับ อันนี้สำหรับค่ายเขียวนะ ค่ายแดงยังไม่มีนะครับ กด NVIDIA Control Panel ไปเลยครับ โอเค พอเสร็จแล้วก็มาตรงนี้ครับ อันแรกเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบของทุกคนนะครับ ก็คือปรับ Quality ก็ได้นะ ถ้าคอมแรง ถ้าคอมไม่แรงก็ Performance ก็พอ เน้นประสิทธิภาพ FPS นะครับ กด Apply ครับ พอตั้งเสร็จ แล้วก็มากดตรงอันที่สองนะครับ กดติ๊กอันที่สองแล้วก็มากด Take me there พอมันจะมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้ทุกคนปรับตามผมได้เลย ตามนี้นะครับ ผมจะเล่นช้าๆนะครับ ตรงนี้ปรับ Ultra นะครับ Low Latency Mode ปรับ Ultra นะครับ อันนี้ก็คือถ้าทุกคนมีจอมี G-Sync ก็ปรับ G-Sync ไปเลยครับ อันนี้เป็น Prefer Performance นะครับ เน้น Performance อันนี้ OpenGL ผมไม่แนะนำนะครับ ให้ปรับ Auto Select ไปเลยครับ ให้มันเลือกเลยครับว่าจะใช้ CPU หรือการ์ดจอให้เกมมันเลือกเองนะครับเราไม่ต้องไปกำหนดมัน มันเหมือนจะกักสเปคไว้นะครับ ถ้าไปเลือก ก็มาตรง power management นะครับ prefer maximum performance ครับตัวนี้ ก็อันนี้จอนะครับ บางคนก็ไม่มีนะครับ ปรับ high ไปเลยครับท่านี้ตามนี้ตัวนี้ก็ high performance ครับ quality เราไม่เน้นภาพสวย ตามนี้นะครับ ดูไปเรื่อยๆ โอเค มีแค่นี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ กด apply ไปก่อนนะครับ โอเคพอกด apply ก็มาตรง configure อันที่ 3 ข้อที่ 3 นะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำให้กดอันใดอันหนึ่งนะครับ ผมแนะนำให้ auto select ไปเลยครับ ให้เกมมันเลือกนะครับว่าถ้าเกมไหนมันเหมาะสมกับการ์ดจอเล่นก็มันจะใช้การ์ดจอ ถ้าเกมไหนเหมาะกับการใช้ CPU เล่นก็ใช้ CPU นะครับ อันนี้เราไม่ต้องไป fix มันนะเหมือนกักสเปคนะครับ เราไม่ต้องไปกักสเปคมันให้มันเลือกเองดีกว่าครับให้คอมมันเลือกเองนะ โอเค auto select ไปเลยครับผมแนะนำอันนี้ผมแนะนำจริงๆนะครับ โอเคไม่ต้องไปกักสเปคนะครับ โอเคแค่นี้นะครับ แล้วก็มาตรง Change Resolution นะครับให้ปรับเป็นเฮิร์ตเต็มนะครับ มาตรงหัวข้อ PC ของผมตอนแรกมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ได้แค่ 120 เฮิร์ตให้เลื่อนมาข้างล่างครับ มันเขียนว่า PC 1920คูณ1080ต่อไป2เฮิร์ตกด apply ไปเลยครับ กด yes ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ลิงก์ Discord อยู่ข้างล่างคลิปนะครับ มาปรึกษาได้ฟรีเลยไม่ต้องมาซื้อของก็ได้มาปรึกษานะครับ สอบถามฟรีนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะ มาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ